รถไฟไปเที่ยวหัวหินกันนะครับ ดูบรรยากาศ ตอนนี้เรานั่งรถไฟ ขบวน 911 จากหัวลำโพงนะครับ ไปที่สวนสนปฏิพัฒน์หัวหิน ขบวนรถไฟนะขบวนนี้นะครับ ออกจากหัวลำโพง6 โมงครึ่ง ไปถึง สวนสนปฏิพัฒน์ไม่แน่ใจว่าถึงกี่โมงนับประมาณเกือบเที่ยงนะครับ ชมบรรยากาศนะครับภายในรถไฟ
ไม่แกะแล้วลูก
สองข้างทางนะครับสองข้างทาง ของรถไฟเพิ่งออกจาก หัวลำโพงมานะครับ6 โมงครึ่งอันนี้น่าจะผ่านแถวไหนนะ สวนจิตรลดานะครับ
จะของอะไรก็ช่างถ้าคุณจะไว้คุณก็ไว้ข้างบน ถ้าคุณไม่อยากไว้ข้างล่างคุณก็ต้องไว้ข้างบนเข้าใจไหมคะการไม่ได้เจ๊การ
เสียงดังมากเลย เรานั่งรถไฟขบวนชั้น3นะครับไปหัวหิน จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรถปรับอากาศนะครับแต่ว่า เราบุ๊กไม่ทันมันเต็มก่อน ขบวนนำเที่ยวนะครับ one day trip จะ ค่อนข้างที่จะ popular นะครับ อันนี้ถึงสถานีรถไฟสามเสนนะครับสามเสนแล้ว อันนี้เราดูบรรยากาศไปในรถไฟ สามเสนนะครับสามเสน นั่งรถไฟ ชั้น3ไปถึงสวนสนปฏิพัฒน์คือหัวหินนะครับ รถธรรมดาในราคา120 บาทเอง นะครับถูกมาก ถ้าเป็นรถแอร์นะครับรถปรับอากาศนะ จะอยู่ที่240นะครับไปกับ รถไฟนำเที่ยว เราสามารถที่จะจองตั๋วนะครับได้ผ่านเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งสะดวกรวดเร็วง่าย ไม่จำเป็นต้องออกตั๋ว เราจองผ่านเว็บไซต์เนี่ย เราก็จะได้ตัว e-ticket นะครับ ผ่านอีเมลของเรา สามารถที่จะโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่บนรถไฟได้ ทุกอย่างสะดวกสบายมาก ตอนนี้การท่องเที่ยวแห่ง การรถไฟนะครับเขาหันมาทำนะครับ เกี่ยวกับท่องเที่ยวช่วงในวันหยุดนะก็จะมีพวก กรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์หรือว่าหัวหิน กรุงเทพกาญจนบุรีนะอะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะ popular มากนะครับ ทุกคน ให้ความสนใจ อันนี้ผมจองพยายามจองที่จะเป็นตั๋ว ชั้น2นะครับ ตั๋วแอร์แต่ว่า มันไม่มีมันเต็มตลอดนะครับ เต็มตลอด ต้องใช้เวลา น่าจะ จองล่วงหน้าน่าจะใช้เวลานานเหมือนกันถึงจะได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรานั่งชั้น3นะครับ เราจะได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้บรรยากาศของรถไฟ
เนี่ยเห็นไหมขึ้นก็ไม่เก็บ นั่งกันเฉยๆก็ไม่เก็บเอาไม่ใช่น้ำซุปอ่ะ เอาซอสต้องเก็บข้างบน นั่งแล้วไม่มองของด้วย
อันนี้บรรยากาศสองข้างทางของรถไฟ น่าจะจอดอีกสถานีหนึ่งคือที่บางซื่อเป็นสถานีหลักคนน่าจะขึ้นเยอะตรงนั้นนะครับ เห็นบอกว่าวันนี้คนเต็มเลย อันนี้สามเสนนะครับ คนน่าจะขึ้นมาด้วย สถานีรถไฟสามเสนครับ อันนี้สามเสน
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 911 กรุงเทพหัวหินสวนสนปฏิพัฒน์ ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ครับ ขบวนนี้ออกจากสถานีสามเสนไปแล้วส่งผู้โดยสารด้วยชานบางซื่อ
ใช้ระยะ เวลาในการเดินทางก็ออกจาก สถานีรถไฟหัวลำโพง 6:30 นไปถึงสวนสนก็ประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ว่า นั่งรถไฟไทย เราก็จะได้บรรยากาศนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่ง บรรยากาศสองข้างทาง ซึ่งค่อนข้างจะ หาดูได้ยากนะครับ
รู้จักตลอดแยกย้ายนั่งได้ตรงไหนก็นั่งไปก่อน
อันนี้บรรยากาศภายในครับ
คันที่5นะครับสวนสนได้เลขที่เท่าไหร่ครับ คันที่5เลขที่สวนสน 11 14
คนก็เริ่มทยอยเข้าขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาตัวนี้ก่อนครับเอาล็อกใดล็อกหนึ่ง มันเล็กมันลื่น เอาฝั่งนี้ ได้ ยกขึ้นครับเอามานั่งด้านนี้ดีกว่าจะมานั่งในที่มันเปิดไม่ได้ ไม่ต้องแยกกันนะเพราะว่ารถมันเปลี่ยนเลขที่กันมา 17กับเลขที่อะไรบ้าง เอาตรงนี้ก่อน
ฮะ
นะ คันที่ห้านะครับคันที่ห้า นี่ตู้นี้แหละเพราะว่าเขาเปิดขายมาก่อนเขาขายที่อิสลามตู้ถัดๆไปก็น่าจะมาครับเป็นตู้เดียว
แล้ว
ครับ
นั่งด้วยกันไม่ได้ใช่ป่ะก็มาด้วยกัน
คือต้องนั่งด้วยกันนะครับถ้ามาด้วยกันก็นั่งด้วยกัน
<laughs> ไม่นั่งตรงนี้ไม่ได้มันมีคนใช่ไหมปกติตอนจองมันจะได้
เราก็ต้องคุยเขาฮะอันนี้เดี๋ยวเราคุยเขาได้
คนเขาจะขึ้นอีกสถานีไหน บางซื่อเหรอ
ตลอดเลยครับบางซื่อบางบำรุศาลายานครปฐม
เหรอ
ครับ นี่แหละบางซื่อเนี่ยขึ้นเยอะ คือแค่เขาเปลี่ยนรถนะครับเราก็นั่งด้วยกันขยับหากันได้ครับมาด้วยกันนั่งด้วยกัน
ก็ กำลังจะเข้าสถานีบางซื่อ คิดว่าคนน่าจะเยอะ บรรยากาศอยู่ภายในรถไฟครับ นั่งรถไฟไปเที่ยวหัวหินกันนะครับไปเช้าเย็นกลับ รถไฟไทย บริการนำเที่ยว ไปเช้าเย็นกลับครับ จากกรุงเทพไปสวนสนปฏิพัฒน์หรือหัวหินนะค่ารถไฟชั้น3แค่120 บาทไปกลับนะครับถูกมาก แต่ถ้าเป็นรถปรับอากาศ ก็240 นะครับ ยังไม่ถึงไหนเลย รถไฟออก6:30อันนี้มา6:54สถานีอะไรไม่รู้เนี่ย ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในรถไฟ ชั้นสาม <laughs> ชั้นสามค่อนข้างจะแบบ <laughs> โกลาหลหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้โดยสารส่วนมากคนสูงอายุเยอะนะขึ้นมาเนี่ยก็จะ หาที่นั่งกันแบบว่า คนนั้นนั่งตรงนี้คนนั้นนั่งตรงนั้นโอ้โห บางซื่อเดี๋ยวเข้าสถานีบางซื่อนะครับ นั่งรถไฟไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปหัวหิน ถึงหัวหินน่าจะประมาณบ่ายน่า11 โมงนะ11 โมง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่นั่งรถไฟไปเที่ยว ไม่ได้นั่งรถไฟไทยมานานมากแล้วนะครับส่วนมากก็จะ ขับรถไปเอง แต่ครั้งนี้รู้สึกว่า ลองดูนะครับเพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจัดขบวนนำเที่ยวเนี่ย one day trip หรือว่าไปเช้าเย็นกลับเนี่ย หลายเส้นทางมันน่าสนใจมากเลย ถึงไหนแล้วไม่รู้ นั่งรถไฟไทยครับไม่ไปไม่รู้นะครับ ได้บรรยากาศย้อนยุค เมื่อ ประมาณ30 ปียังไงก็ยังคงรูปแบบเดิมนะครับ ถึงไหนแล้วน่า จะบางซื่อมั้งตอนนี้ บางซื่อ สถานีปลายทางบางซื่อ <laughs> คนน่าจะเยอะสถานีนี้
มันไม่มีจับดูให้แค่อย่างนี้ เพราะว่าเราจะไปข้างนี้นะ
ดูบรรยากาศ
เขาไม่ได้พนักงานเก็บขยะค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นชุมทางบางซื่อนะครับ สถานีบางซื่อ ตรงนี้เห็นบอกว่าคนน่าจะเยอะ โอ้ มาเพียบเลย เส้นทางกรุงเทพหัวหินน่าจะเป็นเส้นทางที่ popular มาก โห แน่นเลย มาเยอะเลย เยอะครับ บางซื่อ เดี๋ยว โบกี้นี่คือโบกี้ที่ 5 นะครับ คันที่ 5 คนเยอะเลย คนขึ้นสถานีนี้เยอะเลย